สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับพวกผมเอ็มคนล่าฝันนะครับวันนี้ก็ ขาเริ่มจะหายเจ็บแล้วเนาะก็ทางนี้นะครับ ก็ไปอนามัยมาก็ได้ยามากินนะครับก็พอเดินได้แล้วครับแต่ก็จะเจ็บหน่อยๆก็ จะมาทำท่อใหม่เนาะตัวนี้ก็ฉีกนะครับฉีกแป้นเบี้ยวนะครับนี่เบี้ยวเลย เห็นหรือเปล่าเนาะ นี่ก็ขาดนะครับส่วนตัวนี้ก็ ขาดนะครับเดี๋ยวผมจะ ตัดออกแล้วก็ ทำเป็นใส่ปลายเดิมก่อนนะครับตัวนี้ก็น่าจะเอาไว้ก่อน ครับทีนี้ก็ปลายก็เบี้ยวหน่อยๆเนาะตัวนี้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับถ้าจะใส่ต่อก็ใส่ได้อยู่ แต่ก็ ขอใส่เป็นปลายเดิมก่อนนะครับส่วน นู่นชัดเด็ดนะครับแต่ว่าไม่อยากใส่นะมันหนวกหูชาวบ้านเขา โอเคครับเดี๋ยวเรามาเกียร์เอาปลายตัวนี้ออกก่อนเนาะ โอเคโอ้โห โอ้โหไม่ใช่น้อยนะเนี่ย เอาพาไปไปตามธนาเมื่อกี้นี่ ไม่เห็นบ่
นั่นแหละ
ไปทำอะไรอยู่นั่น
ต้นมันมัน
กลับไปทำข้าว ฮะ แล้วว่าแค่ให้มาทำกับข้าว เสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เนาะท่อเดิมไม่ดีเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ไม่รอเลย
เสียงดังวายตอนเป็น
ก็จะ ควันออกหน่อยๆนะครับเพราะว่าแป้นมันนี่เบี้ยวมากเลยนะครับผมก็เจาะ เจาะรูตรงนี้นะครับเพื่อตีให้แป้นมันออกมานะครับเพราะว่าข้างในมันเบี้ยวหมดเลย ก็ได้ประมาณนี้ครับใช้ไปก่อนทั้ง ไอ ดี เอเชียนะ นี่ครับ ไอ ดี ก็ไส้กรองนี่ใช้ไม่ได้นะแต่ว่า คือช่วงตอนนี้มัน เงินมันไปหลายทางเนาะก็เลยต้องเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าต้องจ่ายประกันท่อด้วยหมื่นกว่าบาทนะครับแล้วก็ตั้งค่าปุ๋ยค่าลำมันนะครับมันก็หมดไปเยอะนะครับก็ต้อง เอาไปแค่พอใช้ได้ก่อนเนาะ จริงๆเนี่ยนี่นะครับผมจะใส่ตัวนี้แต่ว่าก็ เกรงใจชาวบ้านเขานะครับตัวนี้ก็ทำไว้นานแล้วนะครับเป็น แฝดสองนะครับโอ้โหยาวยาวมากอันนี้ นี่นะครับอันนี้ก็นอนแงงๆอยู่นะครับรออะไรนะครับสั่งไว้แล้ว น่าจะสองสามวันก็น่าจะถึงเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับช่วงหน้านะครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้เท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกด้วยนะครับสวัสดีครับ